เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Martial Universe part ที่ สาม และคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากสนับสนุนช่อง GG Movie ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมและขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกใช้พลังสุดเทพสังหารจอมเวทคนจากตระกูลหมาป่าเลือดนั่นนะครับผมก็สร้างความโกรธแค้นให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากผู้นำของตระกูลหมาป่าเลือดที่มีชื่อว่าเว่ยตงจึงเดินทางมาที่ตระกูลหลินเพื่อมาจัดการกับพระเอกแต่พระเอกในตอนนี้นั้นก็พบว่าหินเทพเจ้าที่อยู่ในตัวของเขามันน่าจะมีปัญหาเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับผมไม่สามารถฝึกวิชาในนิมิตได้อีกต่อไปแล้วและฉากก็ตัดมาที่ปู่ของพระเอกจึงทำการปกป้องเขาด้วยการออกมารับหน้าแทนและพยายามอธิบายว่าตระกูลหลินไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าผู้นำของตระกูลหมาป่าเลือดนั้นจะไม่ฟังอะไรเลยเพราะว่าเขากำลังโกรธจัดจนเลือดขึ้นหน้าและเขาก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีปู่ของพระเอกจนถึงกับกระอักเลือดและทันใดนั้นพระเอกก็เดินเข้ามาและบอกท่านผู้เฒ่าว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเองและทันใดนั้นเว่ยตงก็วาร์ปเข้ามาด้วยความเร็วสูงหวังจะเอาชีวิตของพระเอกให้ได้แต่ทว่าพระเอกนั้นก็สามารถอ่านการเคลื่อนไหวของเว่ยตงได้แบบสบายๆแถมยังใช้พลังจิตยืนบนอากาศได้อย่างเท่เว่ยตงเห็นดังนั้นจึงคิดว่าพระเอกเนี่ยนะครับผมท้าทายเป็นอย่างมากเว่ยตงจึงทำการสอยพระเอกด้วยธนูเพลิงแต่พระเอกก็หลบมันได้อย่างหล่อซึ่งนั่นก็ทำให้เว่ยตงยิ่งโมโหและรีบซัดพลังใส่พระเอกรัวเป็นชุดแบบไม่ยั้งแต่ไม่ว่าเขาจะซัดพลังไปแค่ไหนพระเอกก็หลบมันได้ทั้งหมดแถมพระเอกนั้นยังเคลื่อนที่ได้พลิ้วสุดๆเว่ยตงซึ่งพยายามไล่จับพระเอกแต่เขาก็พบว่าเขานั้นไล่ตามพระเอกไม่ทันพระเอกจึงทำการยื่นข้อเสนอว่าเขาขอเวลาสามเดือนที่จะฝึกวิชายุทธเพื่อมาสู้กับเว่ยตงบนเวทีการประลองต่อหน้าพยานทั้งหลายเว่ยตงเนี่ยนะครับจึงยอมรับข้อตกลงเพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียเวลาไล่ตามพระเอกซึ่งที่สนามประลองนั้นจะลายล้อมไปด้วยพลังจิตทำให้พระเอกไม่สามารถหนีได้และเว่ยตงก็ยังบอกอีกว่าให้เวลาพระเอกแค่สองเดือนเท่านั้นสามเดือนมันนานไปและเขาก็นำทัพกลับซึ่งผู้อาวุโสประจำตระกูลหลินต่างก็เชื่อมั่นในตัวของพระเอกและพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วและเช้าวันต่อมานะครับพระเอกจึงทำการออกเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปพบกับผู้เฒ่าที่เคยมอบสมุดสอนพลังจิตให้กับเขาพระเอกนั้นได้ทำการบอกลากับน้องสาวและเพื่อนสนิทอย่างวุนยูและฝากให้เขาดูแลน้องสาวให้ด้วยและปู่กับพ่อพระเอกก็อวยพรให้เขาเดินทางอย่างปลอดภัยและแล้วพระเอกก็เดินทางมาถึงที่เมืองซึ่งผู้เฒ่าหยานนั้นก็กำลังอยู่ในพิธีประมูลสมบัติหายากต่างๆซึ่งเขาก็มาพร้อมกับลูกศิษย์สาวสวยโดยคนแรกก็มีชื่อว่ายูซึ่งเคยเจอกับพระเอกและเคยแย่งกันซื้อของส่วนคนที่สองนะครับผมก็มีชื่อว่าซูซึ่งสวยไม่แพ้กันเลยและของในงานประมูลก็มีเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่พระเอกสนใจนั้นก็คือสมุนไพรหายากซึ่งมีผู้ให้ราคาสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ยางหยวนแต่ทันใดนั้นพระเอกก็ตะโกนบอกว่าเขาให้หกร้อยยางหยวนซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนในงานถึงกับต้องหันควับมาดู ว่าเขาเป็นใครกันและปรมาจารย์เฒ่ากับยูก็จำพระเอกได้ในทันทีแต่เขาก็สัมผัสได้ว่าพลังของพระเอกนั้นได้เพิ่มขึ้นมาจากที่เจอกันครั้งก่อนและเมื่อสูได้ยินถึงจะยังไม่เคยเจอพระเอกแต่เธอก็รู้สึกสนใจในตัวของพระเอกจากนั้นพระเอกก็กำลังจะเดินไปและเกือบที่จะชนกับอะไรบางอย่างและสูก็ทำการชวนเขาให้ไปพบกับอาจารย์หยานและในระหว่างรอพระเอกนั้นนะครับผมก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกเพราะโดนสาวสวยสองคนนั่งจ้องพระเอกเนี่ยก็เลยรีบกินองุ่นจนเกือบที่จะติดคอและเพื่อไม่ให้สถานการณ์นั้นอึดอัดจนเกินไปพระเอกจึงทำการถามชื่อสาวสวยผมม่วงเธอจึงได้แนะนำตัวและบอกว่าเป็นผู้ดูแลหอประมูลแห่งนี้จากนั้นปรมาจารย์หยานก็เดินเข้ามาและกล่าวทักทายพระเอกอย่างเป็นมิตรและบอกว่าการที่พวกเราได้พบกันเป็นครั้งที่สองก็นับว่าเป็นเพื่อนกันแล้วและบอกว่าจะสอนฝึกจิตพื้นฐานให้พระเอกให้เพิ่มเป็นระดับหนึ่งแต่ทว่าพระเอกนั้นก็โชว์สัญลักษณ์โชคชะตาเพื่อบอกว่าเขาบรรลุขั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนั่นจึงทำให้ผู้เฒ่าหยานก็ถึงกับอึ้งไปเลยเพราะถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะบรรลุขั้นหนึ่งได้แต่ที่เจอกันล่าสุดพระเอกนั้นยังใช้พลังจิตไม่ได้เลยด้วยซ้ำซึ่งขั้นหนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าโชคชะตาขั้นสองคือวิญญาณและขั้นสามคือสวรรค์ซึ่งขั้นสามนั้นก็คือระดับพลังที่ทรงพลังและน่ากลัวมากๆตำนานเล่าว่ามันสามารถกลืนกินสวรรค์และปัตตภีได้และพระเอกก็ทำการกล่าวขอบคุณที่ผู้เฒ่าให้ยืมหนังสือและผู้เฒ่าก็บอกว่าที่เรียกพระเอกมาคุยด้วยไม่ได้จะคุยเฉยๆแต่เขามีเรื่องที่จะขอให้ช่วยคือลูกศิษย์ของเขากำลังจะเดินทางไปที่บ่อน้ำสวรรค์มันคือบ่อน้ำที่เพิ่งเกิดขึ้นมาบนโลกได้ไม่นานแต่ทุกคนนั้นอยากครอบครองเพราะมันสามารถเพิ่มพลังวิชายุทธให้คนที่ลงไปอาบได้แต่ทว่าพลังของบ่อน้ำนั้นก็มีจำกัดตระกูลของหมาป่าเลือดก็ต้องการมันเช่นกันจึงเกิดการประลองขึ้นที่นั่นผู้ที่ชนะจะได้รับสิทธิ์ในการลงไปอาบน้ำและผู้เฒ่าก็ต้องการให้พระเอกไปช่วยลูกศิษย์สาวสวยของเขาเอาชนะศึกในครั้งนี้ให้ได้และเขาจะสอนวิชาให้และพระเอกซึ่งไม่สามารถเข้าไปฝึกวิชาในนิมิตได้แล้วจึงยอมตอบตกลงในทันทีเพราะเขาก็ต้องการเพิ่มพลังเหมือนกันและจากนั้นพระเอกก็ทำการเข้าไปในนิมิตอีกครั้งหลังจากที่เคยเข้าไปแล้วและไม่สามารถฝึกวิชาได้แต่ทว่าคราวนี้เขาได้พบกับปีศาจจิ้งจอกตัวหนึ่งพระเอกจึงได้รู้ความจริงว่าปีศาจจิ้งจอกขาวคือผู้ที่เคยได้ครอบครองพลังของหินเทพเจ้าที่อยู่ในตัวพระเอกแต่ทว่าตอนนี้จิ้งจอกขาวก็สีม่วงเท่งไปแล้วและมาอาศัยอยู่ที่นี่และพระเอกที่ได้รับพลังมาก็เป็นเพราะว่าเขานั้นดันไปโดนซ้อมตรงจุดที่มีหินเทพเจ้าซ่อนอยู่หน้าส่วนลึกของเปลือกโลกและเลือดของพระเอกก็คงจะหยดไปโดนมันจึงทำให้ได้รับพลังมาแต่พระเอกก็ถามว่าแล้วทำไมเขาถึงเพิ่งเคยเจอปีศาจจิ้งจอกจิ้งจอกขาวจึงตอบกลับในที่แห่งนี้นั้นกว้างใหญ่ราวกับจักรวาลจริงๆแล้วพระเอกไม่ควรเจอกับปีศาจจิ้งจอกด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะว่าเขาไปดูดพลังงานจากดอกไม้ปีศาจมาทำให้ปีศาจจิ้งจอกตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลและได้มาเจอกับพระเอกและเขาก็ยังบอกอีกว่าหินเทพเจ้าของพระเอกมีพลังงานจำกัดและตอนนี้มันคงจะหมดแล้วหากพระเอกไม่เติมพลังให้มันพลังของพระเอกก็จะค่อยๆหมดลงพระเอกจึงถามไปว่าที่แห่งนี้นั้นสามารถฝึกพลังจิตได้ไหมเพราะเขาต้องไปสู้กับผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งปีศาจจิ้งจอกเนี่ยนะครับผมก็เลยบอกว่าสามารถฝึกได้และพระเอกนะครับก็ตอบตกลง จากนั้นปีศาจจิ้งจอกขาวก็พาพระเอกมาพบกับเครื่องมือของเทพเจ้าที่เอาไว้ใช้สำหรับขัดเกลาจิตวิญญาณและบอกพระเอกว่ามันจะเจ็บนิดหน่อยนะแต่ถ้าพลาดก็ถึงตายได้แต่ถ้าฝึกสำเร็จเจ้าจะได้รับพลังระดับบิ๊กบึ้มและเจ้าจะซ้อมก่อนไหมแต่ทันใดนั้นนะครับผมพระเอกก็เดินเข้าไปยังเครื่องมือเพราะเขารู้ดีว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วถ้าพระเอกสู้แพ้บ้านเมืองของเขาก็จะต้องถูกทำลายปีศาจจิ้งจอกก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าตายจะโทษข้าไม่ได้นะที่ไม่ยอมซ้อมก่อนและปีศาจจิ้งจอกก็ทำการนอนรอเพราะคิดว่าพระเอกจะต้องซีมองเทงแน่ๆและทันใดนั้นอุปกรณ์มันก็ทำงานและเริ่มขัดเกลาจิตวิญญาณของพระเอกซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกทรมานมากแต่พระเอกนั้นก็ยอมเพราะว่าเขามีคนที่รักมากมายต้องปกป้องและทันใดนั้นปีศาจจิ้งจอกขาวก็ถึงกับต้องตกใจที่เครื่องมันหมุนไปตั้งแปดรอบแล้วแต่พระเอกนั้นก็ยังทนไหวจนกระทั่งเครื่องมันหมุนไปครบสิบรอบพระเอกนั้นก็ยังไม่ยอมออกมาและทันใดนั้นพระเอกก็ทำการก้าวเท้าเดินลงมาอย่างเท่พร้อมกับระดับพลังจิตที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากและเช้าวันต่อมาพระเอกนั้นก็เดินทางมาถึงที่ลานประลองบ่อน้ำทีมไหนที่ชนะสองในสามจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปดูดพลังในบ่อน้ำสวรรค์มาเป็นของตนเองได้ซึ่งตระกูลหมาป่าเลือดก็ทำการส่งยอดฝีมือมาสามคนซึ่งนำทีมมาโดยวู่ฉานซึ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งพอๆกับหัวหน้าตระกูลหมาป่าแต่ทว่าเขาก็ไม่ลงต่อสู้และในการต่อสู้คู่แรกยูนั้นก็เป็นฝ่ายเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าคู่สองทีมพระเอกนั้นก็ดันเป็นฝ่ายสู้แพ้ทำให้พวกเขาต้องตัดสินกันที่คู่พระเอกและสู่ก็ทำการเข้ามาให้กำลังใจพระเอกและดูเหมือนกับว่าเธอจะแอบมีใจให้กับพระเอกอีกด้วยและจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันใดนั้นลูกทีมหมาป่าก็ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีที่คอพระเอกทั้งที่ในกติกาเขียนว่าห้ามฆ่ากันจริงๆแต่การโจมตีครั้งนี้มันมีความหมายถึงการเอาชีวิตแต่พระเอกนะครับผมก็สามารถป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้จากนั้นทั้งสองก็ทำการซัดกันอย่างดุเดือดและใส่พลังกันแบบไม่ยั้งมือและจากนั้นตัวโกงก็ทำการใช้เคล็ดวิชาลับจิตวิญญาณขั้นสองเข้าเล่นงานพระเอกซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นก็ถึงกับต้องอึ้งเพราะมันเป็นวิชาที่สุดหายากและแข็งแกร่งแต่ทว่าพระเอกก็ทำให้ทุกคนนั้นถึงกับตะลึงหนักกว่าเดิมเมื่อเขามีระดับพลังที่เหนือกว่าตัวโกงและทำการซัดมันจนกระเด็นและร่วงไปกองอยู่กับพื้นแต่ทว่าพระเอกที่คิดว่าตนนั้นชนะแล้วก็กำลังจะเดินออกไปแต่ทันใดนั้นตัวโกงก็ลุกขึ้นและใช้เคล็ดวิชาลับเพื่ออัพพลังเข้ามาต่อสู้กับพระเอกและทั้งสองคนก็เข้ามาซัดกันจนเละและสูสีกันเป็นอย่างมากแต่ตัวโกงนั้นก็ยังไม่สามารถโค่นพระเอกลงได้มันก็เลยทำการใช้ท่าไม้ตายสู่ก็เคยเตือนพระเอกแล้วว่าให้ระวังมือซ้ายของหมอนี่เป็นพิเศษและทันใดนั้นตัวโกงมันก็ทำการปล่อยพลังจากมือซ้ายซึ่งทั้งรวดเร็วและทรงพลังและคราวนี้พระเอกนั้นก็ไม่ได้ใช้พลังประตูผนึกแห่งเทพแล้วแต่เขาทำการใช้สุดยอดเคล็ดวิชาลับที่เพิ่งเรียนมาจากจิ้งจอกขาวและพระเอกก็เข้าใจแล้วว่าพลังแบบบิ๊กบึ้มนั้นหมายถึงอะไรและพระเอกก็ทำการใช้พลังคลื่นหมุนสวรรค์โจมตีเข้าไปที่ตัวโกง จนมันนั้นถึงกับร่วงเลยทีเดียว และทุกคนที่ได้เห็นพลังของพระเอกก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน และคนที่เป็นฝ่ายชนะก็คือพระเอกนั่นเองครับผมนั่นจึงทำให้ซูที่ชอบพระเอกอยู่แล้วก็ชอบมากขึ้นไปอีก และสาวสวยอย่างยูนะครับจากที่ไม่ค่อยชอบหน้าพระเอกก็เริ่มที่จะมองเขาใหม่ และเมื่อพระเอกชนะ ทีมของเขาจึงได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปใช้บ่อน้ำสวรรค์ได้ แต่ทว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้น อู่ฉานซึ่งเห็นว่าพระเอกนั้นสามารถเอาชนะหลานของเขาได้ ก็เดินมาเหมือนจะหาเรื่อง ซึ่งพระเอกนั้นก็พร้อมที่จะเข้าปะทะ แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรพระเอก ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ part สามของหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบผมก็รบกวนคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม